พี่น้อง มื้อนี้ไปแมคโครมาครับไปซื้อดีมา มาต้มไว้เป็น ก็ดีแท้นะครับ ดีแท้นะแต่ว่ามาต้มไว้ครับต้มไว้ ซื้อใส่พร้อมมาสิ มื้อนี้สิเป็นเฮ็ดแจ่วจิ้ม แต่ว่านี่ขออนุญาตต้มดีไว้เจ้ากันพี่น้อง ดีสามหกอันนี้สามหกมันเขาแช่แข็งมาเลยไหมครับ นี่ครับ ดีสามหกวันนี้ครับเนี่ย นี่ครับ เขาแช่แข็งไว้ นี่ครับ ดีงัวแท้เลยครับ ดีนี่ พูดอะไปย่างเนี้ยตุ้ยๆเลย สามร้อยหกสิบ ได้สามหก ของแมคโครเนาะพี่น้องผมดูครับ ผมบ่มีแนวคือพี่น้องเลย เพิ่งจะดูทุ่งดี ผมแทบ ขมพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวทับเพิ่ง จุ่มกัน เวลาเข้าไป ซื้อเนี่ยเขาส่วนมากมันจะบ่ได้ดีอีหลีนะพี่น้องเขาต้องเอาซื้อมาไปเนี่ยเอาเดี๋ยวจะมาติดตามกันครับ มาพี่น้องบัดเลย สีผ้าใส่ขวด ดีสามหกมีใจพกยังไงเลยครับ มันต้องต้มแมงสิพี่น้อง ทุบกระเทียมใส่ไว้ ครับอันนี้ยังแข็งยังไงนะอยู่ พูดนะครับหนึ่งพก สามพกเลยพี่น้อง ผมสับ สองพกที่สอง นี่ครับพกที่สามมันเป็นเป็นก้อนอยู่นี่ครับ เป็นอย่างนี้สายเนื้อต้องมีติดบ้านให้ทุกคนนะครับเนี่ยครับต้องมีประจำบ้านไว้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามากด รับชมกดติดตามเด้อครับคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ขึ้น สองพัน กว่าครับ <laughs> จากหลงมาอย่างไรดอกเทียเทียละร้อยกว่าครับกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม มาสิพาไปเบิ่งสิไปพาไปกินนี่ยังบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อวานนี้ ไปซื้อดีครับดีขวดมาต้มไว้ครับพี่น้องแล้วก็ซื้อใส่อ่อนงัวมาย่างครับสู่พี่น้องกินนี่แหละ ครับ แจ่วดีขมๆอ๋ออันนี้อ๋ออ๋อใส่อ่อน ครับ ย่างปลาขาวซอยซื้อน้ำปลาเดือนครับ ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนมาพี่น้องขออนุญาต ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งได้พี่น้องเด้อครับ มาพี่น้องย่างใส่อ่อน แล้วก็ อ๋อใส่อ่อน แก้วดีขมครับ แก้วดีขม แล้วก็ ดีดีดีล้วนๆครับบ่มีเพียนะครับแล้วก็ปิ้งปลาขาวสอยก็นี่ครับสวัสดี เอฟ ซี ได้ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามารับชม คลิปบางอย่างนั้นคลิปบางอย่างถือว่าทะลุทะทะลุยอดเนาะ
ปิ้งปลาจ้ะ
สองพัน กว่าวิวครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อครับ สิมีกำลังใจถ่ายคลิปอีกเนาะ ครับ มา มามากินกันเลยครับมาต้องเบาหลายครับ บ่ได้ขาเสื้อดอกเมื่อเลยครับมันเศร้า นี่ครับใส่อ่อน ลองดูแค่แต่ดำ แซ่บครับ ใส่กับแก้วขมๆมีแก้วขมแก้วสม อืม แก้วแซ่บแก้วแก้วขมเขา
อืม
แซ่บดีพี่น้อง สุด จำคนนี้เลย อืมชื่อแซ่บเลยครับ
นี่ปลาขาว
ครับ แก้วขมครับมันครับ จำ อืมแซ่บ ใส่งัวด้วยครับเนี่ย ใส่งัวบ่มันใส่หมูครับนี่ครับ ใส่อ่อนครับ แซ่บพี่น้องหอมกรอบดีดี
ใส่ก้างปลา
อืม น้ำซุปแซ่บๆ เป็นปิ้งปลาแซ่บมั้ง ตะข้าว ตัวพี่นะกรอบๆจำแก้วขมพี่เท้า
อืม คมเอง
เออ ขมขมหวานเนี่ยครับ
อืม
ดี กินแต่ลาบเลยพี่น้องจังสินะ สุดๆพี่น้องเบิ้ง แต่วันกองผู้ทอนเอ้ยทีมงานหุ่มกมีไอ้สู แข่งสามซา <laughs> สามซาเนี่ยแข่งสามซามาเด้อ สามแม่ลูกอ่ะ เป็นยังไงแล้วแกงสามซ่า ครับอืม อืมแซ่บพี่น้อง มันหมูเหนียว อืมครับเดี๋ยว หมูเหนียวเลยพี่น้อง มันเป็นไส้ต่อหัว ไส้ต่อหัว หัวเพียไหมโอ้ประมาณต่อหัวพุ่งไหมใส่ง่ายๆไหมพี่น้อง จำ อืม ปิ้งปลามะพร้าวกับว่า ข้างมาก่อน
ตำบักหุ่งเว้ย
หืม เดี๋ยวก่อน
ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวกินแต่มะฮุ่งสวยจ้ะ
ตำบักหุ่ง
ใส่
กินเที่ยง
อืมแซ่บพี่น้อง เสียงนกเสียงไก่อะไรโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ปิ้งปลาขาว หืม หืม สดเอาเท่าน้ำมัน โอ้ใส่ที่มันไหลออกกันจากใส่ไหมครับอ่อนๆไหม อืม แซ่บพี่น้องไม่ต้องบรรยายเลย เอฟซี บุได้เขามาเบิ่งกะ มันถือหวยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อ่อนๆครับใส่อ่อนครับ ถามว่าได้ใส่ไม่ใส่ตี แม็กโคพี่น้อง มีเบิดเลย ใส่ดี ครับเดี๋ยวแต่ดำครับสร้างอุดไป ซีโอดีมาต้มไว้ เต็มตู้เย็นเลยพี่น้องเข้าไปซื้อเขาไม่ก็ได้หน่อยเนาะ ดีก็ได้จักเป็นของแท้ก็บ่แม่นแต่ว่าเนี่ยเข้าไปซื้อสิมันได้ของแท้เด้ ดีก็ได้ อืม แซ่บเหลือเกิน เฮ้ย จะเฝ้ากวนนะเถอะให้ท้ายคลิปก่อนนะเถอะ บอกเลย เกลียวดีแซ่บดี ครับ
ผมอำลำ
เนี่ยสูตรสีแนว เดี๋ยวเดี๋ยวดีเซ็งไหม เอาดีป่ะ จังไหมป่ะ ผมแสบพี่น้อง อืม บุกความกรอบเลย อยู่แม่อยู่แม่โคมีสุยางด้วยพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นดีเป็นม่าม มีว่า จะบ่มีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่ เขา มีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่
เจ้าบอกมันเหรอ
ฮะ
เจ้าบอกมันเหรอ
ฮะพี่น้อง จำมาคนเดียว แก้วดี อืม ทั้งหอนทั้งเผ็ด เนาะ โอ้ขอแซ่บแก้วดีแท้มันบ่แม่นน้ำมันบ่แม่นนั่น ดีขวดน้ำจิ้มเด้พี่น้อง ดีแท้มันจะขมหวาน เทออกไปยางเหนียวๆๆพุ่นเด้อ
อืมกระหลอก
อืม แซ่บ
กระหลอกแลนอะไรกันแต่ก็สวด
แต่มันตัวยังมันตัวยังตัวเหี้ย <laughs> กลัวกันไฟกันรอบอยู่ อืม ฮะ แซ่บๆเอฟซีมึงครับฮะ เดี๋ยวจะตามจัดให้ปั๊บอืมแซ่บปะ เจียวผมนัวปะฮะ
ขมสำหรับคนกินขม
<laughs> มา เขาไปซื้อขอมา ย่างสิก็ จะกินหลายพี่น้อง ฉันไม่ไปซื้อเขาจานนี้จักร่อยบูดิใส่อ้อนนะ มันจะมีขาวๆอยู่ข้างในพี่น้องใส่อ้อนงัวเนี่ย อืม รู้สึกแซ่บด้วย อืม
คือไข่นี่เนาะ
อืม
คือเนื้อไข่
มักทีครับ คุณลองคนเบิ่งว่าเป็นใส่หมูหรือบ่แม่นเนี่ย อืม แซ่บ บอกได้เลยครับเดี๋ยวว่าสุด ซื้อมาเลยครับ เอฟ ซี คอมเมนต์กันเข้ามาได้หลายครับอยากให้ ช่างอูดเฮ็ดอีหยังสุกินอยากให้ช่างอูดเฮ็ดอีหยังสุเบิ่งจ้ะ คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
อิ่มละ
หืออะไรลูกอ่ะ ค่อยๆกิน หือ จ้องไปอย่าให้หมาเด้อ ครับ มันเด้อพี่น้องผู้อยู่เมืองนอก บ่ว่าจะบ่ไปผู้ในให้เมืองนอกก็ช่างละ มากับมากินเขากับทางอุดโทรหาครับเบิ่งครับข้างในมันเป็นขาวๆคือไข่นี่ครับ แซ่บ แซ่บกว่าใส่หมูเด้อพี่น้อง กิโลนึงเท่าไหร่ปะเจ้า ร้อยห้าสิบบาทแต่จะช่างอุดซื้อมาสามร้อย โอ้ยแม่น สองร้อยแปดสิบเนาะ สองร้อยแปดสิบมาถึงสองโล ครับ ครับผม คลิปนี้กา ขอให้ผู้เขามาเบิ่งร่ำรวยถูกหวยรวยเบื่อ มาเบิ่งเป็นกำลังใจให้กัน คิดหวังสิ่งใดกาให้ได้ สม น้องใจปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนทางอุดกับ ยายเอกา บ่มีหยังก็กล่าวคำว่าสวัสดีขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนผ่านพ้นวิกฤตอัน เลวร้ายไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ